สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่าตอนนี้ผมก็ยืนอยู่แถวๆสะพานดำรงสถิตนะครับ ก็เป็นถนนเจริญกรุง บริเวณนี้หลายๆท่านก็น่าจะ ได้เข้ามาแวะเวียนนะครับเข้าชมบรรยากาศของคลองโอ่งอ่างกันบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีการจำหน่ายสินค้านะครับเรียกว่าถนนคนเดิน ก็เป็นการปรับปรุงคลองโอ่งอ่างในเฟสที่1นะครับเนี่ยบริเวณนี้นะ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ปรับปรุงหลายๆอย่างเลยเวลามีงาน เกี่ยวกับเทศกาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานลอยกระทงนะครับหรือว่ากิจกรรมทางน้ำเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็มีการจัดงานเกิดขึ้น ในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดู การก่อสร้างเขื่อนแล้วก็ทางเดินในเฟสที่2ของคลองโอ่งอ่างนะครับ พาดูนะครับตั้งแต่ช่วงตรงนี้แหละนะสะพานดำรงสถิตนะครับจนไปถึงแถวๆสะพานสมมติอมรมาก โครงการก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับคลองโอ่งอ่างและคลองบางลำพู ก็จะทำนะครับไม่ใช่แต่คลองโอ่งอ่างนะก็จะทำไปถึงคลองบางลำพูเลยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่สะพานดำรงสถิตถึงบริเวณป้อมพระสุเมรุ ขอบเขตงานที่มีการก่อสร้างนะครับก็คือ1ก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กคลองโอ่งอ่างความยาวประมาณ 1,120 เมตร แล้วก็2ก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก คลองบางลำพูความยาว60เมตร แล้วก็3งานซ่อมแซมผนังลายอิฐ คลองบางลำพูความยาวประมาณ15เมตร แล้วก็4ติดตั้งบันไดเหล็ก30แห่ง ผู้รับจ้างนะครับก็คือบริษัทซีโก้ทรานสปอร์ตจำกัด เริ่มสัญญาวันที่1ตุลาคม 2563 สิ้นสุดสัญญา วันที่ 23 มกราคม 2565 ก็คือว่าตอนนี้ก็คือสิ้นสุดสัญญากันไปแล้วนะในช่วงแรกนะครับ ก็คงต้องมีการขยายเวลากันออกไปนะครับ มีป้ายเขียนไว้คลองรอบกรุงนะครับคลองโอ่งอ่างก็เป็นช่วงหนึ่งของคลองรอบกรุงนะครับมีขอบเขตจากปากคลองมหานาคก็แถว สะพานผ่านฟ้านะครับจนไปถึงปากคลองซึ่งหันออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก็คือแถวสะพานพุทธยอดฟ้า ก็ระยะทางนะครับตั้งแต่ตรงช่วงคลองมหานาคไปถึงสะพานพุทธยอดฟ้าก็ประมาณ750เมตร ตอนนี้ผมเดินมาถึงสะพานระพีพัฒนภาคก็เขียนไว้ว่าปี 2505 ก็เป็นปีที่ก่อสร้างสะพาน คลองรอบกรุงนะครับก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะเริ่มตั้งแต่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงวัดสังเวชนะถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าคลองบางลำพู ตั้งแต่ช่วงสะพานผ่านฟ้าลีลาศจนไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งสะพานพุทธตรงนี้ก็เรียกว่าคลองโอ่งอ่างก็คือช่วงที่ผมเดินทำคลิปอยู่ตอนนี้แหละ จริงๆก็คือเป็นคลองรอบกรุงเหมือนกันนะครับแต่ก็เรียกตามจุดต่างๆ อย่างเช่นคลองโอ่งอ่างเนี่ยก็สันนิษฐานว่านะครับในอดีตเป็นถิ่นชุมชนชาวจีนชาวมอญอยู่นะครับก็มีการปั้นโอ่งปั้นอะไรเงี้ย ก็เลยเรียกจุดนั้นว่าคลองโอ่งอ่าง ก็สังเกตดูนะครับน้ำที่ปล่อยลงมานะครับอาจจะเป็นครัวเรือนต่างๆนะลงมาในคลองโอ่งอ่างเนี่ยผมก็สังเกตดูว่าก็เป็นน้ำที่ปรับปรุงแล้วนะครับเป็นน้ำที่ดูใส ตรงนี้ก็เป็นสะพานสมมติอมรมากนะครับ ก็มาทีไรก็จะมาสะดุดตรงบ้านเก่าๆหลังนี้นะครับโอ้โหดูแล้วอายุ100 กว่าปีเลย ผมมองระยะไกลนะครับ ตรงบ้านหลังหนึ่งนะมี พื้นหน้าบ้านเขาเนี่ยมีรอยพังนะครับผมว่าน่าจะมาจากการที่มีการตอกเสาเข็มเนี่ย นะครับพื้นหน้าบ้านของเขาเนี่ยยุบลงไปเลย ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับคือยุบลงไปเยอะถ้าเกิดไม่มีเสานะครับน่าจะสไลด์ลงคลองไปเลย ผมเห็นมี พี่คนหนึ่งเขาเดินไปเดินมานะครับเดี๋ยวต้องชวนคุยอะไรสักหน่อย
นี่หยุดไปตั้ง4-5 วันเลยยังไม่ทำเลย
อ๋อนี่อยู่หลายวันแล้ว
หยุดหลายวันแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะมาทำไม่ทีเขาบอกปี65เสร็จถ้าว่า
เขา
ปี66มันจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้
ตรงนี้เขาจะรอให้เสร็จหรือว่าเขาจะซ่อมก่อนเนี่ย
สงสัยเพราะว่าเขาจะทำนี่ก่อนแล้วจึงจะมาทำให้ทีหลัง
งั้นก็คงต้องรอไปอย่างนี้ก่อน
โอ้ เสียวนะพี่ดูดิ
ต้องระวังนะ
ดูด้วยน่ากลัวไหมพี่ดู ใครๆเขาเห็นเขาก็มอง แล้วก็กลัวเดินก็ระวัง ดูที่มันทรุดน่ะ
ต้อง
ที่เขามาทำนี่แหละ
แต่คงไม่เท่าไหร่มีนี่กั้นนะมันสไลด์ไปไม่ได้
ใช่ ใช่ดีนะพี่นะดีนะไอ้เนี่ยแข็งแรงเนี่ยถ้าไม่แข็งแรงอ่ะเออหมดน่ะดีนะพี่ได้เนี่ยแข็งแรงเนี่ย
มันมีนี่ไง มันก็สไลด์ไปหมด มันบางมันรับไม่ไหวหรอกข้างล่างมันก็เป็นโพรง
ใช่ ทำไปค่อยนานแน่
ทำไม่นานเนี่ย
กว่าจะทำโอ้แต่เมื่อไหร่จะเสร็จไม่รู้ปีสิ้นปีนี้จะเสร็จเปล่าไม่รู้นะ ทำนานอยู่
ความช้าชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนนาน
เดือดร้อนใช่พี่เรื่องจริง
เสียงดังไหมพี่
ฮะ
เสียงดังไหมเวลาเขาตอก
โอ้ยยังนะ กระเทือนไปหมดแต่ว่า
แต่ว่าอยู่เฉพาะกลางวันใช่ไหม
ใช่เขาทำเฉพาะกลางวันคืนไม่ได้ทำแต่ถ้าว่ามันกระเทือนก็จริงพี่กลางวันเขาก็ไปทำงานงานเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ตรงข้ามฝั่งนี้อ่ะอยู่ตรงข้าม
อ๋อที่พักคนงานเขา
แคมป์คนงานเขา
ตรงตอนนี้หยุดมากี่วันแล้วเนี่ย
หยุดมา4-5 วันเลย
4-5 วันแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
หยุดมา4-5 วันแล้ว แต่เฉพาะโควิด ช่วงนั้นนะ2 เดือน
นี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมาทำเมื่อไหร่
ก็ยังไม่รู้เลยพี่ ยังไม่รู้
แล้วเขาเป็นอย่างนี้บ่อยไหมคือหยุดบ่อยๆไหม
หยุดบ่อย หยุดบ่อย
อ๋อ
เห็นแล้วหยุดบ่อย
งานมันถึงไม่ค่อยเดินเท่าที่ควร
ไม่ค่อยเดินนะพี่ไม่ค่อยเดิน ลูกน้อง
ก็เป็นพื้นทางเดินนะครับแต่ว่าในส่วนด้านล่างของพื้นทางเดินเนี่ย
อยู่ไม่ไหว ต้องไป
มันก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับน่าจะเป็นโพรงนะเวลามีการตอกเสาเข็มและมีแรงสั่นสะเทือนนะครับก็ทำให้พื้นทางเดินเนี่ยยุบตัวลงมา ก็เป็นเสียงสะท้อนนะครับจากชาวบ้านที่เขาอยู่ละแวกนี้นะในการพูดถึงการก่อสร้างนะครับ บางครั้งก็อยากให้เสร็จไวๆนะครับผู้รับเหมาก็ ติดขัดปัญหานะครับหลายๆอย่างก็ต้องคุยกันต้องอธิบาย ให้ชาวบ้านได้รับรู้นะครับว่าทำไมถึงทำงานล่าช้า ปัญหาการก่อสร้างนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาขาดแคลน แรงงานนะครับแรงงานไม่มีนะ บางทีก็ ต้องหาแรงงานมาเพิ่มนะครับบางทีหาไม่ได้ ก็นำมาฝากกันนะครับงานก่อสร้างโครงการ คลองโอ่งอ่างในเฟสที่2ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ